ช่วงนี้ Action Boxing นะครับ
ครับ
เดี๋ยวเราดูมวยไทยกัน
ครับมวยไทยก่อนนะ
นะ มวยไทยก่อน
แล้วเดี๋ยวค่อยมวยโลก
ใครครับมวยไทย
นะฮะ เดี๋ยวสิใจเย็นๆพี่ไม่ได้ถามผมขนาดนี้ฮะ
เอาละ เออมวยไทยเนี่ย
เออ
เออ
ศึกวันทรง
มามามา
เอ๊ะวางกัน
ชัย
มามาเออ
เหรอชูกาเลเลียวนาดนะครับ
เอา
เฮ้ยมวยไทย
เอาไม่ใช่ฮะ
มวยไทยก่อน
แสงทูบน้อยนะฮะ
แสงเทียน
อืม
โอ้
สิเอ๊นี่ไม่แก้เลย
นี่เงียบเลยไม่ช่วยเลย ไม่น่าเลยแสงเทียนน้อยต่อลุงนนท์เหมือนพี่สมเข้ามาทุกวันละ
อ้าวเหรอ
นั่งนะแกไม่รับใครไม่เอาอะไรทั้งนั้นเลย
เหม่อ
ยายแกคึกนะ
สักวัน
เหม่อเหม่อ
โอ้
ยายแกคึกนะ
ลอย
ไม่แต่บางวันแกคึกแกรับแบบรับล่วงหน้าเลย
อ่า อ่า
เอ
นะโอ้นะ
อ่า
อ
ฮะเจอกับรามอนเด็กเกอร์ครับ
ครับ
โอ้ย
โอ้ มาแล้วไอ้กังหันนรก
อ่าแมนเลย เออรามอนเดกเกอร์เนี่ย
ครับ
ก็ตอนนั้นเนี่ย เข้ามาสร้างสีสันให้กับวงการมวย
ครับ
นะฮะแล้วก็ เป็นฉายาไอ้กังหันนรก
ครับโอ้รามอนเด็กเกอร์เนี่ยมาในชุดสีม่วงนะครับ
เพราะว่า ไม่ใช่ครับ
ไม่
อ๋อ
แสงเทียน
เกี่ยว
เหรอ
น้อยครับ
ไม่เกี่ยว
ไอ้นี่พี่อ๋อนี่นี่นี่มาละ
นี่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 
นี่ครับ รามอนเดกเกอร์เนี่ยหมัดหนักครับ
อยู่ฝั่งน้ำเงิน ครับ
นี่ครับอืมดูครับ แต่ตัวเล็กกว่าครับวันนั้นเนี่ยแกต่อยนักมวยไทยร่วงมาหลายรายแล้วนะครับประมาทเอ่อเขาเรียกว่าไม่ระวังหมัดเนี่ย
ครับ อืม
แล้วแกเนี่ย คือมวยไทยก็จะติดแบบยกหนึ่งยกสองเนี่ย
ไปเรื่อยๆ
เคลียร์ทำเป็นแอ
อืม
เออเออ
คทำอะไร
ครับ
รามอนเดกเกอร์เนี่ยแกล่อเป้าเลยครับมุ้ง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 
อืม
ก่อนจะขึ้นเวทีมุ้งมุ้งมุ้งพอขึ้นมาถึงก็ต่อยเลยไล่ต่อย
โอ้
บางทีไม่ระวังในร่วงเลยนะ
ครับ
นี่ครับแกเตะ
โอ้ย
โอ
ก้านคอเลย้ครับ
เนี่ย
แข็งแกร่งครับดูหมัดครับแม่
อือหือ
หนึ่งสองสามแล้วก็เตะครับ นี
โอ้ยศอกด้วย
่ มีศอกด้วยครับแต่อย่างน้อย ก็ ยังคุมเชิงอยู่โอ้ยเตะด้วยแข้งครับตอนนี้ เริ่มทักทายกันหนักๆแล้วครับ
อือหือ
ต้องระวังครับ แกมีบังด้วยนะครับเขาเรียกว่ายกบัง
ครับ
อืม
นี่ครับ อืม อืมโอ้โห
โอ้โห
เป็นไงครับถีบครับ
คนดูนี่มหาศาลมากเลย
ตอนนั้นเป็นยุคที่ถือว่ายุคทองของวงการมวยไทยครับโดยเฉพาะเวทีลุมพินีที่คุณทรงชัยรัตนสุบรรณเป็นโปรโมเตอร์
ครับ
ครับ
แฟนมวยเออแฟนมวยสิทั้งขาประจำและขาจรนี่
ครับ
อืม
แห่แหนกันเข้าไปชมบางทีเก็บเงินได้สองสามล้านเลยนะ
โอ้โห
ครับ
นะฮะ
โอ้เด็กเกอร์แน่นอนมาก
อือหื อ
โอ้
นี่ครับ
โอ้
โห
ยล้มคอตีเข่า
โอ้แล้วเข่าเข้าหัว
โอ้โห
ไหว <laughs> ไหมเนี่ย
อ่าเดี๋ยวเตะแต่เตะยังเก้งๆก้างๆอยู่นะครับ
โอ้โห ครับ
นะ
กรรมการนี่เป็นเพื่อนของอาจารย์สมชายไหมครับ
ดูดูครับ เป็นรุ่นพี่ครับอาจารย์บาบูครับ
อ๋อ โอ
อ่า
้ ลิงแล้วอาจารย์
บะ อ่ โอ้ย สมชายเนี่ยเป็นสักขีพยานครับ
โอ้ ย
แต่ว่าอ่อย
มาตันหรือเปล่า
อ่อยไปสองยกครึ่งแล้วเพิ่งมา
ยังไม่มาครับ ยกนี้ยังไม่มา
โอ้โหหัวหน้าที่ส่ายหัวเลย
ลามอน
เอ๊เรียกประชุมบอกว่าลงทางด่วนผิด
ไอ้ลงทางด่วนผิดนี่เหลือเชื่อจริงเลยอะ โอ้โหสุดมากเลย
แกแกไม่รู้จะใช้คำว่ารถติดได้ไงนะมันใช้จนแบบไม่รู้จะแบบ นะฮะ
ลงผิดนะ
แกรถทางด่วนผิดแล้วครับตอนนี้
อืม
คนเริ่มเอามาเป็นข้ออ้างแล้วครับในเวลาไปไปงานไม่ทันหรือไปประชุมไม่ทันครับ เอาแบบสมชาย โอ้ย
โอ้ โหนี่เตะทีเนี่ยแทบร้าวเลยนะครับซี่โครง
อือหือโอ้ย ช้าแต่ชัวร์ครับแน่นนะครับ
เออ
โอ
อุ้
อุ้ย้
ย
ย เกือบกาเตะคอหลุดเลยครับ
สะดุ้งเลยอ่ะ เออ
อ่าแล้วก็ตัวเล็กกว่าเยอะเลยนะเห็นได้ชัดเลยครับ ต่อยก็มันเหมือนหนักเป็นเบา ยกสำคัญแล้วครับยกสี่ครับโอ้โห แข้งซ้ายอืมไม่ตอบโต้ครับ อือหือ
โอ้โห
นี่มีถีบครับเขาเรียกว่า นี่ครับ กำแพงหน้าครับ ทำลายจังหวะโอ้โหอุ้ยโอ
ครับ โอ้ยน้ำกระเด็นเล้ยอ่ะ
ย เหรอฮะ นี่พูดเพราะนะครับน้ำกระเด็น อือหือเออหือ
โอ้
นี่ครับ ปลายยกสี่ครับโอ้โหดูแล้วแม่ไอ้ตู่จอมจุมพิษ
ครับ
เดี๋ยวถ้าเขาคะแนนนำเยอะๆเนี่ย
ครับ
ปลายยกห้านี่เขาจะ คว้าคอมาแล้วก็จะจุมพิษ
อ๋อคว้าคอคู่ชกกันเหรอ
โอ้
คู่ต่อสู้ครับถ้าเขาจะชนะขาดแล้วนะแต่ถ้าแพ้เนี่ยแกน่าบอกบุญไม่รับครับ
อ๋อ ครับ จุ๊บตัวเองอ๋อนี่จอมจุมพิษเหรออื่
ใช
ม
เป็นอยู่ค่ายของเอ่อสอรุ่งโรจน์ คุณมาโนชบัวบุตรนะครับ
อืม
เป็นหัวหน้าคณะ
ครับ ยกสุดท้าย
ครับโอ้โหตอนนี้ต้อง
สักขีพยานมายังครับ
มาแล้วครับ
<laughs>
เดินวิ่งมาตัวปลิวเลยครับ โอ้โหสร้างตำนานครับนักมวยไหว้ครูเนี่ยรอ
ยอดสนั่น
รอสักขีพยานอ่ะ
<laughs> รวบผมอยู่
โอ้นี่ผมว่าสงสัยงานนี้ไม่ได้จุมพิษแล้วพี่โอ้แตกแล้ว
โอ้แตกครับ
โอ
แตกแล้ว
้ยครับ
อ้าว ดีใจครับ ดานอริเกอร์โอ้โห ทำให้แตกครับ ดูสิครับ มันเหมือนกับจะไม่มีอะไรแล้วครับโอ้โหเลือดออกมาแล้วครับตอนนี้อือหืออือหือ
โอ้โห
แม่ดีว่ามาแตกเอายกห้านะครับ
ครับ
นี่ครับพี่เลี้ยงบอกให้เดินครับ
โอ
โอ้
้
อุ้ย
ยจาม
โห
อุ้ยโอ้โหแก
จามเข้าไป
เฮ้ย
อุ้ย
โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มีทัดมาลาด้วยนะครับ
มีมีเอาศอกไปถูด้วยอ่ะอื
เออ
อ้าว
มไอ้โหด
อือหือเห็น
หมดยาเลยอ่ะ
แกเหมือนกับฉลามเห็นเลือดไม่ได้ครับแต่โอ้โหตอน
ครับ
โอ
นี้
้
ไอ้ตูครับขวาขอตีครับแม่ออกห่างไม่ได้ครับเพราะว่าจะโดนหมัด
เรียกคุณตู่ดีกว่าครับเริ่มใจไม่ค่อยดีครับ
อ่า อ้าวแล้ว
<laughs> ตั้งแต่
เออ
ตั้งแต่เที่ยวหัวหินแล้วครับ
โอ้ย
โอ้โห
อือหื อ
มือแตกเยอะแล้วครับ
ถอยออกมาก่อนครับตั้งหลักก่อนตั้งหลักตั้งหลักขยับ โอ้ย
ราคาไปไงครับอาจารย์
อ้าว ราคาตอนนี้เนี่ย
อ่าหมดยกหมดยก
เอ้า
อ้าวชนะแล้วครับ
อ้าว
มาสิบหนึ่ง
อ่า โอ้อย่างนี้เลยเหรอ
ขาด ขาดลอย
อะไรค่ะ
นะฮะ
ยกกันอย่างนี้เลยเหรอ
เอา
อ่า
ยกเร็วครับต่อต่อต่อให้เราไม่มีเวลา
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ หมายถึง
ไม่รวมคะแนนไม่รวมคะแนนจับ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 บางทียกผิดก็มีครับลงไปก่อนละ
ไม่
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
โดดแน่เลย
มามามาดูคู่ต่อไปดีกว่า
ครับ
ครับ
เป็นมวยสากล ระดับโลกใครครับ
ชูการ์เรย์เรียวนาด
โอ้
ครับ
อืมรอเรือทั้งนั้นเลย
ย เป็นไงครับเจอ
เจอกับใคร
เจอกับ
ใคร
ครับ
ฟรอยด์เมเวเทอร์ซีเนียร์
ตูสิ
ซีสิ
ซีเหรอพ่อมันเหรอ
<laughs> ใช่ครับเออ
อ่าโอ
ต่อ้ยกับรุ่นพ่อ
สมัยนั้นนะ โอ้
ครับ
แล้วก็ชูการ์เรย์เนี่ยเป็นนักมวยที่ว่ากันว่า